สวัสดีครับเพื่อนๆมีดเดินป่ามีดการเกษตรครับวันนี้ผมมีมีดนอกมีดนำเข้าครับ เป็นสินค้าตัวใหม่ล่าสุดเลยนะครับยังไม่เคยนำมาแบ่งให้กับเพื่อนๆเนาะชุดนี้สวยงามมากแล้วก็ความยาวมีดโอ้โหได้ใจเลยนะครับ เป็นมีดพกขนาด เล็กไปโทนกลางนะครับไม่ได้เล็กมากแล้วมาพร้อมกับ accessory นะครับซองไข่เด็กแล้วก็แท่งแมกนีเซียมสวยงามแบบนี้เลยครับมาในราคา700 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ700 บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับมาดูสเปคของตัวมีดกันครับ นี่ครับเป็นสไตล์มีดพกปลายแหลม ด้ามจับนี่ยาวเหลือๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ยผมก็เป็นคนมือใหญ่นะครับแต่ก็ไม่ได้ใหญ่มาก นะเนี่ยแต่ก็จับนี่เหลือนะครับแล้วใบมีดนะครับ ใบมีดนี่ยาวดีเห็นไหมครับ ไซส์นี้ปกติมันจะสั้นอยู่แค่10 เซนแต่ตัวเนี้ยอยู่ที่15 เซนเลยทีเดียวครับ ความกว้างก็ 3.5 เซนนะครับ สันอยู่ที่ 4.5 มิลเกือบเกือบ5นะครับ เกือบเกือบ5 มิลเลยทีเดียวครับสัน โอ้โหสวยงามมากขึ้นรูปมาจากเหล็ก M390 นะครับเป็นเหล็กนอกครับมีดนอกด้ามจับเป็นด้ามจับ ABS นะครับไม่ยืดไม่หดนะครับ ตกก็ไม่แตกนะครับไม่เหมือนด้ามไม้ด้ามไม้ตกมีเปอร์เซ็นต์แตกสูงนะครับ นี่สวยงามมากครับด้ามจับ ABS ครับ ราคาแค่700 บาทครับมาเทสคมมีดครับ คมหวานๆนะครับ คมหวานๆเลยครับ มาดูซองไข่เด็กกันบ้างครับซองไข่เด็กนี่ก็เป็นซองหนา2 มิลนะครับปกติจะอยู่ที่ 1.5 มิล ดูขอบครับขอบหนาเลยเห็นไหมครับนี่สีดำด้าน ตัวนี้เป็นกิ๊บล็อกเข็มขัดนะครับตัวนี้เป็นแท่งแมกนีเซียมนี่ครับ โอ้เข้าท่าเลยนะครับเนี่ย บิดนิดนึงแล้วก็ดึงออกนะครับนี่นะครับแท่งใหญ่เห็นไหมครับ แท่งใหญ่นะเนี่ย เราใช้สันมีดนะครับขูดเพื่อให้เกิดสะเก็ดไฟครับเอาไว้จุดไฟในป่า เวลาเราไม่มีไฟแช็กนะครับ มันจะมีตัวล็อกตัวนี้นะครับนิดหนึ่งเห็นไหมครับกดเข้าไป เนี่ยสนิทแล้วครับเห็นไหมครับ นี่ครับ มันจะมีตัวล็อกของมันนะครับ เนี่ยมันจะดังแก๊บ ตัวล็อกของมัน แม่ สวยงามมากครับ เนี่ยเพื่อนๆจะได้ซองนี้เลยนะซองไข่เด็ก ประมาณนี้ครับ นี่ ได้เซตนี้ครับ ราคาแค่700 บาทเท่านั้นเองนะครับนี่ราคาแค่700 บาทเท่านั้นเอง เพื่อนๆสนใจทักทายมาได้เลยนะครับเอ้ยลืมบอกตัวนี้เป็นเหล็กต้านสนิมด้วยนะครับ M390 นะครับเป็นเหล็กต้านสนิม โอเคนะครับสวัสดีครับ